วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Undawn อีกเช่นเคย วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับ status ของตัวคุณเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าแต่ละ status ของคุณเนี่ยถ้าเกิดคุณอัพมาแล้วแต่ละอย่างเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง และมันสามารถเพิ่มประโยชน์ให้กับคุณได้อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่า ผมมาแบ่งปันความรู้กับคุณผู้ชมเท่านั้นนะครับ หากใครมีข้อมูลดีๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของผมได้เลยนะ และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าค่า status ของเราทั้งหมดนะครับแต่ละ status เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้าง ผมก็จะเจาะลึกทุกๆ status เลยนะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราอัพมาแล้วนะครับมันจะสามารถเพิ่มอะไรให้กับตัวคุณบ้างนะครับในส่วนของตรงนี้ผมก็ไม่ได้มีค่า status อะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ลองเปิดใจดูกันเอาเองนะครับสำหรับคลิปนี้และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่า status ของเราเนี่ยมันจะสามารถทำอะไรได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ คุณสามารถเติมเกม Garena Undawn ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ หากคุณล็อกอินผ่าน Facebook และ Google นะครับ ผมก็ขอแนะนำร้านนี้เลย Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ที่ให้บริการเติมเกมออนไลน์แบบ 24 ชั่วโมง สะดวกสุดคุ้ม รวดเร็ว ปลอดภัย ต้องร้านนี้เลยนะครับ Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ส่วนลิงก์ร้านเติมเกมก็จะอยู่ภายใต้คลิปของผม คุณก็อย่าลืมไปเติมเกมนี้กันด้วยนะ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ความแข็งแกร่งของทักษะกันก่อนเลยไอสิ่งเนี้ยถ้าเกิดเรามีแล้วมันสามารถเพิ่มอะไรให้กับตัวของคุณได้บ้างนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ใช่ว่ามันเยอะนะครับ ของผมโคตรน้อยเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอความแข็งแกร่งของทักษะเนี่ยมันสามารถทำให้ damage ตรงไหนถูกเพิ่มขึ้นมาได้บ้างนะครับผมก็ไปดูอย่างแรกเลยนะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเปรียบเทียบเลยนะ ไปแบบตัวเปล่า แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะเข้าไปเนี่ยมันจะสามารถเพิ่ม damage ให้กับทักษะของเราได้จริงไหมนะครับผมก็จะเลือกในส่วนของอาวุธขว้างเนี่ยเป็นระเบิดติดตามนะครับอันไหนที่สามารถทำ damage ได้นะครับมันก็จะคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับและระเบิดอันนี้ผมใช้ระเบิดติดตามในการเปรียบเทียบในครั้งนี้นะครับอย่างต่อไปนะครับก็คืออุปกรณ์นั่นเอง พวกอุปกรณ์กลยุทธ์นะครับผมก็จะเลือกป้อมปืนเป็นอันที่2นะครับแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับเมื่อผมเพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะแล้วเนี่ยมันจะสามารถเพิ่ม damage ในส่วนของตรงนี้ได้ไหมส่วนอย่างที่3นะครับผมก็จะใช้กลยุทธ์การรักษาหรืออุปกรณ์การรักษาชิ้นนี้นะครับแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับเมื่อผมเพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถเพิ่มเลือดให้กับเราได้เยอะขึ้นไหมเดี๋ยวเราจะลองเอาอันนี้ไปใช้ด้วยนะครับผมส่วนอย่างสุดท้ายนะครับก็คือปืนหนักอันนี้นะครับที่จะสามารถเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมของคุณได้ และนอกจากนี้ยังมี passive ที่จะสามารถเพิ่มเลือดให้กับตัวคุณได้อีกด้วยนะก็เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปลองด้วยนะครับและผมจะทำให้ทุกคนดูเลยนะครับเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างไปแบบตัวเปล่านะครับแล้วก็ใช้ buff ที่ถูกเพิ่มเข้าไป ว่ามันจะสามารถเพิ่มค่าความแข็งแกร่งของทักษะกับพวกอุปกรณ์ที่ผมบอกมาทั้งหมดได้ไหมนะครับ ในส่วนของการเพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะที่ผมจะไปลองนะ ระหว่างแบบว่าไม่มี buff อะไรเลยที่อยู่ติดตัวธรรมดานะครับ กับกิน buff เข้าไปเนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage ให้กับพวกทักษะผมได้มากน้อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆเลย อย่างแรกเลยนะครับ buff แรกที่ผมจะเอาไปก็คือ buff บทเพลงนะ ก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะให้กับผมถึง 59 หน่วยเลย ตรงนี้เยอะมากๆนะครับ หากใครเคยใช้เนี่ยก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ และอีกหนึ่ง buff ก็คือ buff อาหารนั่นเอง ก็จะใช้สตรอเบอรี่ปั่นอันนี้นะครับ ก็บวกให้กับผมถึง 48 หน่วยเลย รวมแล้วเป็น100กว่าหน่วยนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าความแข็งแกร่งของทักษะเนี่ยจะเพิ่มให้กับผมได้เยอะมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ทางซ้ายนะครับก็คือไม่มี buff นั่นเอง ส่วนทางขวาเนี่ยผมได้เพิ่ม buff เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นระเบิดติดตามที่ผมเอามาเลือกใช้ดูนะครับ ทางซ้ายเนี่ยดูเหมือนว่ามี damage ของอุปกรณ์ขว้างที่น้อยกว่านะครับ ก็แสดงว่าค่าความแข็งแกร่งของทักษะเนี่ยได้ถูกเพิ่มแน่นอนนะครับผมเกี่ยวกับอาวุธขว้างนะ อย่างต่อไปเนี่ยผมก็ไปลองป้อมปืนกันเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็นป้อมปืนกลนะครับ และผมก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ทางซ้ายไม่มี buff ส่วนทางขวาเนี่ยกิน buff มาแล้ว ก็ตอนนี้เห็นภาพกันจะๆเลยนะครับว่าค่าความแข็งแกร่งของทักษะก็สามารถเพิ่มให้กับกลยุทธ์อุปกรณ์กับผมได้อีกด้วยนะ อย่างต่อไปนะครับ กลยุทธ์การรักษา ภาพทางซ้ายนะครับ ผมก็เห็นเลือดเด้งถึง 74 หน่วยนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยก็เด้งถึง 82 หน่วยเลย ก็แสดงว่าค่าความแข็งแกร่งของทักษะเนี่ยก็มีผลต่อกลยุทธ์การรักษาด้วยนะครับผมก็ลองเอาไปใช้กันดูนะ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คืออาวุธหนักนะครับที่สามารถฮิวเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ ภาพทางซ้ายนะครับ ผมเห็นเลือดเด้งถึง 358 นะครับ ส่วนทางขวาเนี่ย 391 เลย ในส่วนของการฮิวตัวเองนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มได้เท่าๆกับการฮิวของผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับผม อย่างต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู status ของตัวเรากันบ้างดีกว่า ว่าส่วนต่างๆของตัวเราเนี่ยมันสามารถเพิ่มอะไรให้กับเราได้บ้างนะ เพื่อให้คุณเนี่ยเอาไปปรับใช้แล้วก็อยากเล่นสายไหนก็ลองอัพแบบนั้นให้มันเยอะมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะ แล้วผมก็จะไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกๆ status ที่มีอยู่ในตัวเนี่ยผมก็จะพูดแบบคร่าวๆให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ damage กันก่อนเลย damage ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ 1,145 หน่วยเนี่ย มันก็ไม่ได้เพิ่ม damage ให้กับเราโดยตรงนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณกดดูนะครับ มันก็จะบอกว่าทุกๆ 10 แต้มเนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage ให้กับอาวุธของคุณเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทุกๆ 10 แต้มเนี่ยจะเพิ่มเพียงแค่ 1% เท่านั้น ตอนนี้ผมมีอยู่ 1,145 หน่วยนะครับถ้าเกิดเราแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแบบคร่าวๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 110 กว่าเปอร์เซ็นต์นะและไอ้ damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันก็จะไปเพิ่มให้กับอาวุธของคุณที่คุณใช้อยู่นะครับคุณใช้ปืนอะไรก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับตรงนั้นดูนะครับแต่ทุกๆอย่างที่คุณจะไปยิงนะครับไม่ว่าจะเป็น monster หรือว่าผู้เล่นเนี่ยทุกๆอย่างมีค่าสถานะป้องกันและก็ต้านทาน damage ด้วยนะครับและยิ่งเป็นพวก monster นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเรตติ้งของคุณเท่านั้นหากคุณมีเรตติ้งไม่ถึงนะครับแล้วไปยิง monster พวกนั้นเนี่ยคุณก็ไม่สามารถทำ damage ทั้งหมดที่เรามีได้นะเราจำเป็นที่จะต้องมีเรตติ้งที่สูงด้วยแล้วก็เรตติ้งพวกนี้พวก monster มันก็จะมีค่าเรตติ้งที่เขากำหนดไว้ถ้าเกิดถึงแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ยิง damage แบบเต็มๆเลยและถ้าเกิดเป็นพวกผู้เล่นนะครับทุกๆคนที่คุณจะไปยิงเนี่ยผู้เล่นคนนั้นเขาก็จะมีค่าสถานะป้องกันแล้วก็ต้านทาน damage นะครับในส่วนของตรงนี้ผมก็ไม่สามารถคำนวณให้คุณผู้ชมดูได้แบบเต็มๆนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถคำนวณได้จริงๆแต่ในส่วนของ damage ทั้งหมดนะครับเราก็รู้เพียงแค่ว่าทุกๆ 10% เนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage ให้กับเราได้ 1% ต่ออาวุธปืนของคุณนะครับเราไปพูดเกี่ยวกับเกราะของตัวคุณกันบ้างดีกว่าค่าสถานะหลักๆของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะครับเกราะลำตัวเกราะหัวเกราะขาในส่วนของตรงนี้ถ้าเกิดคุณดันเกราะให้ได้เยอะที่สุดในส่วนไหนเนี่ยมันก็จะลด damage ที่ได้รับในส่วนนั้นวิธีการเพิ่มค่าสถานะเกราะแบบง่ายๆนะครับโดยที่ทุกๆคนเนี่ยก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องมี buff ม่วงก็ได้นะครับและผมก็ทำมันอยู่เป็นประจำเลยอย่างแรกเลยนะครับถ้าเกิดคุณมี buff เกราะสีฟ้าเนี่ยมันจะดีมากๆเลยเพราะว่า buff เกราะสีฟ้าเนี่ยมันจะบวกทั้ง3สถานะเลยนะครับก็คือเกราะลำตัวเกราะหัวแล้วก็เกราะขาตอนนี้ผมมีอยู่23หน่วยเนี่ยมันก็จะมาบวกที่เกราะทั้ง3อย่างของผมตรงนี้นะครับและถ้าเกิดใครมี buff สีเขียวติดมาในอุปกรณ์ของคุณด้วยเนี่ยมันก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับแต่ว่ามันก็จะบวกแต่เกราะลำตัวเท่านั้นก็โดยรวมๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมใส่ชิ้นนี้นะครับมันก็จะอยู่ประมาณ48หน่วยเลยนะครับสำหรับ buff ลำตัวและนอกจากนี้ยังมีเกราะหัวเกราะขาอีก23หน่วยด้วยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับในส่วนของเกราะตรงนี้ผมก็ไล่หา buff แบบนี้ทุกๆชิ้นเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถบวกค่าสถานะเกราะให้กับผมเยอะมากๆนั่นเองในส่วนค่าสถานะที่เหลือนะครับผมก็จะพูดเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็พูดอันที่สำคัญสำคัญนะครับอย่างต่อไปเนี่ยผมก็จะพูดเกี่ยวกับค่าสถานะการยิงติดคินะครับในส่วนนี้ผมก็ไม่ต้องพูดให้มันมากความเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยต้องรู้จักการยิงติดคิกันมาบ้างอยู่แล้วนะเพราะว่าทุกๆเกมเนี่ยมันก็มีค่าสถานะนี้ในทุกๆเกมเลยนะครับแต่ในส่วนนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือการยิงติด critical ที่หัวนะครับหลายๆคนเนี่ยเขาก็เคยบอกผมมานะครับหรือผมเคยได้ยินมาหลายๆคนนะครับว่าการยิงที่หัวเนี่ยมันไม่สามารถยิงติดคิได้นะครับและคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูให้เห็นกันจะๆเลยนะว่าการยิงติด critical ที่หัวเนี่ยมันสามารถทำได้จริงไหมแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับ damage จุดอ่อนนะครับเพราะว่า damage จุดอ่อนเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของส่วนหัวแล้วก็ส่วนลำตัวของบอสบางตัวเท่านั้นแล้วผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูให้เห็นกันเลยนะครับว่า critical เนี่ยมันสามารถยิงติดที่หัวได้ไหม และในส่วนของผู้เล่นเนี่ยมันสามารถยิงติด crit ที่หัวได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับ damage critical ที่หัว ในส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักการยิงติด crit อยู่แล้ว มันสามารถยิงติด crit ได้อยู่แล้วนะครับในส่วนของลำตัว แต่ผมจะพูดหลักๆ ในส่วนของหัวเท่านั้นนะครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปการยิงติด critical ที่หัวกันนะครับอย่างแรกเลยเรามาดูในส่วนของ status ก่อนเลยก็คือ damage จุดอ่อนของผมเนี่ยจะมีอยู่ 51% แล้วก็ damage critical เนี่ยมีอยู่ถึง 63% นะครับ ก็แสดงว่าถ้าเกิดผมยิงติด crit เนี่ย damage มันจะต้องเยอะกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดอันไหนเป็น damage น้อยกว่าเนี่ยก็แสดงว่าเป็น damage จุดอ่อนนะ และเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง โดยปกติแล้วเนี่ยหากเรายิงจุดอ่อนหรือยิงหัวของคู่ต่อสู้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น damage สีเหลืองนะ และตอนนี้ผมเห็น damage แรกเป็น 2,233 นะครับ แล้วก็อีก1 damage ก็คือ 1,992 นะ ทีนี้เรากลับมาดูตรง damage จุดอ่อนนะครับ แล้วก็ damage critical นะ ว่ามันมีค่าความต่างกันอยู่ที่เท่าไหร่ damage critical เนี่ยมีอยู่ 63% นะ แล้วก็ damage จุดอ่อนมีอยู่ถึง 51% แล้วผมจะหาค่าความต่างตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันเลย ก็พูดง่ายๆนะครับ ผมจะเอา 63 เนี่ย เอามาลบกับ 51 นะครับ เราก็จะรู้ว่ามันห่างกันอยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันห่างกันอยู่ที่ 12% นะครับ และเดี๋ยวผมจะลองเอาไปคำนวณดูนะว่า damage ตรงนี้มันเห็นผลจริงหรือเปล่า แล้วมันใช่ crit จริงๆไหมนะครับ ผมก็จะเอาค่า damage จุดอ่อนนะครับ ก็คือ 1,992 เนี่ย มาบวกกับ 12% ตรงนี้นะครับ เพราะว่า 12% ตรงนี้คือค่าความต่างระหว่าง critical แล้วก็ damage จุดอ่อนนะ damage จุดอ่อนเนี่ยจะน้อยกว่าค่า critical ถึง 12% นะครับ แล้วผมก็จะเอา 1,992 นะครับ ลองเอามาคำนวณดูแบบโง่ๆเลยนะครับ ว่ามันได้ damage นี้จริงไหม โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถคำนวณได้แบบ 100% นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะใกล้เคียง เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันก็มีค่าสถานะป้องกันแล้วก็ต้านทาน damage นะครับ ยิ่งเป็น monster เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรตติ้งของแต่ละคนด้วย ก็เป็นการคำนวณแบบง่ายๆนะครับ ก็คือหาค่าความต่างของ 12% ตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราลองไปคำนวณดูแบบโง่ๆกันก่อนเลย ก็ตอนนี้ damage ค่าความต่าง 12% นะครับอยู่ที่ 239 นะครับ แล้วผมก็จะเอามาบวกกับ 1,992 อีกทีนะ ก็จะได้เป็น damage critical 63% นั่นแหละ ก็ลองรวมกันเลยครับ ตอนนี้ damage ทั้งหมดเป็น 2,231 นะครับ และเดี๋ยวเรากลับไปดูภาพช้าๆ ชัดๆ กันใหม่ ว่ามันมีค่า damage ตรงนี้หรือเปล่า ถ้ามันมี damage ใกล้เคียงอยู่ที่ 2,231 เนี่ย ก็แสดงว่าเป็น crit 63% ที่หลุดออกมานะครับ นัดแรกที่ผมเห็นนะครับก็คือ 1,233 นะครับ ก็เป็น damage ที่ใกล้เคียงที่สุดแล้ว และ damage ตรงนี้ก็น่าจะเป็น damage critical นะครับ ในส่วนของตรงนี้ critical ก็ไม่ได้รวมกับจุดอ่อนแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามันแยกกัน แค่ในส่วนของ damage critical เนี่ยมันจะติดยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับการยิงหัว ก็เป็นการยิงติด critical ที่หัวนะครับ มันสามารถยิงติดได้จริงๆนะ และเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ในส่วนนี้ damage critical เนี่ยสามารถยิงติดหัวได้ไหมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของผมได้เลย แล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ในส่วนที่ผมบอกมาทั้งหมดก็อาจจะไม่ถูกแบบ 100%นะครับ แต่ว่าก็มาแบ่งปันความรู้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนหัวเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมยังสงสัยอยู่นะครับว่าการยิงติด critical ที่หัวเนี่ยมันไม่สามารถยิงติดได้นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมากดดูตรงค่าสถานะต้านทาน damage ต่อจุดอ่อนนะครับ ในส่วนนี้ค่าสถานะมันก็เขียนบอกอยู่ตรงๆนะครับว่าลด damage critical ที่ได้รับส่วนหัวนะ ก็ลองเอาไปศึกษากันดูนะครับ ในส่วนของ critical ที่หัวตรงนี้ ผมก็พูดได้เพียงเท่านี้นะครับ และสิ่งที่ผมคำนวณมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แบบตรงแบบ 100% นะครับ แต่ว่าเป็นการคำนวณแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ก็เป็นค่าส่วนต่างของเปอร์เซ็นต์ของมันเท่านั้น และในส่วนของ critical แล้วก็ damage critical เนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดคุณยังมีน้อยอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องไปโฟกัสมันมากนะครับ แต่ว่าเลเวลถัดไปนะครับเลเวล100ขึ้นไปเนี่ย ผมก็คิดว่าค่า critical เนี่ยกับ damage critical นะครับ จะกลับมามีบทบาทเป็นอย่างแน่นอน ในส่วนที่เหลือเนี่ยของค่า status นะครับ หรือค่าสถานะของคุณทั้งหมดเนี่ยมันก็แบบตรงตัวแล้วนะครับ เจาะเกราะก็คือเจาะเกราะผู้เล่นทำ damage โดยไม่สนใจเป้าหมาย เพิ่ม damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้จะเพิ่ม damage ทั้งหมดที่คุณทำได้นะครับ แล้วก็มารวมกับเปอร์เซ็นต์ของเพิ่ม damage ตรงนี้ ส่วนเพิ่ม damage พื้นฐานนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของพวกขัดเกลาแล้วก็ไปเพิ่มให้กับ damage อาวุธ ก็คล้ายๆกับ damage รวมของคุณนั่นแหละ แล้วก็พวก damage ทักษะเนี่ยก็คล้ายๆกับพวกค่าความแข็งแกร่งของทักษะนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้สามารถเพิ่มได้เฉพาะแค่ damage เท่านั้น แล้วก็พวกลด damage ก็จะเป็นพวกลด damage ทั้งตัวนะครับ ก็คล้ายๆกับเกราะเลยครับ ก็จะมีพวกลดหัว ลดส่วนลำตัว แล้วก็ลดส่วนขานะครับ แล้วก็มีลดส่วนเกราะด้วย ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ลด cooldown ก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับส่วนนี้ แล้วก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมแชร์เพื่อนภายในแคมป์คุณดูได้อีกด้วยนะ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีฮะ